สวัสดีครับหา YouTube ครับ อย่าลืมกดแชร์กด subscribe ด้วยนะ แล้วก็ผมอยู่ที่อบตอบตงิ้วรายครับอบต ที่บ้าน แล้วก็เนี่ย ผมก็ ตอนนี้คืมมากครับคืมมาก คืมจริงๆ ก็ ผม เพิ่งไปเผาศพหลวงลุงมาครับหลวงลุง คือพระนะ แล้วก็โอ๊ย โอ๊ยติดทำไมเนี่ย นะ แล้วก็ผมอะ ก็ ดีครับแต่ครึ้มๆไปหน่อย ตอนเนี้ยที่กว้างนะที่กว้างใหญ่ ไปศาล ก็ ชิลๆดี อืมเห็นบ้านหลังนั้นไหม เมื่อกี้ไปคุยกับเขามา นับถือผมน่ะนับถือเป็นพ่อ อืมแล้วก็ บ้านสวย สวยมาก อืมสวยจริงๆแล้วก็ เนี่ย ผม ก็อยู่ที่ อบตครับที่ใหญ่มาก อบตงิ้วราย แล้วก็ไป มาทำธุระ ถ้าเกิดมาทำธุระนี่ทำได้ครับ ติดต่อเรื่องอะไร ที่นี่รับให้หมด อบตนี่อืม แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อติดตามคลิปต่อไปด้วยนะ ก็เดี๋ยวผมไปละอืม แล้วก็ ไปละกิ่วกิ้วสวัสดีครับ